อ้าวเรามาถึงแล้วใกล้พระราชงานพระราชพิธีนะทางชลมารคนะ แต่ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องกินข้าวก่อน จอดรถตรงบางลำพู วันนี้โล่งนะถนนโล่งท้องฟ้าสดใสนะไม่สดใสมันแบบ แดดหน้าหนาวแดดขาวนะ มีเมฆท้องฟ้า สีฟ้า เล็กน้อยรถถนนโล่งเลยวันนี้ ทุกคนพร้อมใจไม่ออกบ้านหรือว่าเขามาอยู่ข้างเจ้าพระยากันหมดแล้วไม่รู้นะ อ่ากินข้าวก่อน อ้าวตอนนี้กำลังลากเรือ ไปจุดเริ่มต้น อาสุพรรณหงส์เราได้เห็นแล้วสาธุค่ะ ใช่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 เอาลากเรือจากตรงนู้นมาไปเริ่มจุดตรงนู้น ไปที่จุดเริ่มต้นนะอ๋อมีมีเรือ เอาเรือ เรือสุพรรณหงส์กำลัง กำลังไปรับท่านนะ ที่โน่นนะน่าจะพระรามแปดเนี่ยสะพานพระรามแปด สาธุค่ะ อ๋อฝีพาย ทำงานหนักมากนะ ซ้อมกันสนุกเลย อ๋อสาธุค่ะได้เห็นแล้วสวยงามเลยเรือเห็นจากตรงนี้ ลำเล็กไปเลย สาธุค่ะอยู่ระหว่างตรงนี้นะ คนเยอะมาก สาธุค่ะมีแจกธงด้วยสาธุค่ะขอธงหน่อยขอธงหน่อย ขอธงด้วยค่ะสาธุนะคะสุพรรณหงส์ เป็นเรือที่ มรดกโลกเลยนะทางทะเล สาธุค่ะ อ้าวถึงคิวแล้ว ถึงคิวแล้วโอ้ยมีอะไรมีอเมริกาโน่ด้วยเหรอ ตายแล้วหลับไหมเนี่ย เห็นแล้วอยากกินโค้ก ไม่เอาไม่ไหวต้องช็อกโกแลตแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับอะโกโก้ค่ะ เครื่องดื่มพระราชทาน นาเกตเอาชาเย็น เอาเนี่ยเนี่ยคนนี้ เอาได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวไปได้แล้วเอาไขว้มือกัน ไขว้ไม่ได้ เราไปถ่ายรูปหน้ารถกันนักเกตชอบรถคันนี้นะ
และใช้ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่แต่ว่าปัจจุบันเลิกพิมพ์ไปแล้วค่ะ
ดูทีวีก็ได้นะชัดแจ๋วเลยเริ่มเทิม
ลำเรือภายนอกนะคะจะทาเป็นสีเขียว
ยังยังเตรียมนะ
ท้องเรือภายในทาสีแดง
ทุกคนเตรียมมาลูกเดี๋ยวในหลวงพระราชดำเนินมาแล้วเดี๋ยว
ลำเรือของเรือมีความยาวสี่สิบสี่จุดแปดห้าเมตร
ในหลวงก็มาลูก
กว้าง สองจุดห้าแปดเมตรลึกศูนย์จุดแปดเจ็ดเมตรใช้กำลังพลรวมแล้วจำนวน
เดี๋ยวท่านกำลังเด็ดมาโอ้โหสองฝากฝั่งคนเต็มไปหมดเลยสาธุนะคะ
เจ็ดสิบสี่นายจากฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ
รวมพลคนรักในหลวง
ซึ่งขณะนี้ผ้าพระกฐินก็ได้ประดิษฐานอยู่บนบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และขณะนี้เรากำลังรอฝ่ายควบคุมเรือที่อยู่บนดาดฟ้าของอุตรดิตถ์
ขอความรู้สึกหน่อยค่ะคุณ
สั่งเรือทุกลำเตรียมออกเรือนะครับ
ยินดีมากค่ะที่ได้มา <laughs> ตื่นเต้นเห็นแล้วขนลุก
<laughs> อ่ะขอพูดหน่อยอ่ะขอ แสดงความในใจกันหน่อยสิ
ดีใจด้วยนะคะจะได้ดู
ปีหน้ามาดูใหม่ นานๆทีจะมานานๆทีจะมีนะพิธีทางชลมารคไม่ได้มีทุกปีนะลูกครั้งล่าสุดตอนรเก้า ตั้งนานแล้ว เริ่มมาใกล้แล้ว เขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีนะ เทคโนโลยีในการทำให้เรือ มาพร้อมกันสวยๆอ่ะบอกสิลูก บอกเลย บอก
เอาพงมา
อ่ะท่านมาท่านเด็ดแล้วเด็ดแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่ดูในพื้น เด็ดรถก่อนยังไม่ขึ้นเรือ
เขาไม่ได้ปิดสะพานพี่แป้ง
อ่า ฮะ
สะพานยังมีรถวิ่งอยู่เลย
เออดูในถ่ายทอดสดก็ได้ เอาฝึกก่อนฝึกก่อนทรงพระเจริญฝึกก่อนท่านผ่านมาทรงพระเจริญ
ขณะนี้เราก็จะได้เห็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ซึ่งประดิษฐานผ้าพระกฐินซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการเสด็จพระราชดำเนินนี้
บอกไปเล ย ทรงพระเจริญโอ้ลมแรงลมแรงเย็นสบายเลย
ออกจากจอดเทียบประจำจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ทรงพระเจริญพูดด้วยลูกพูดด้วยทรงพระเจริ
นอกจากเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช ที่เป็นเรือพระที่นั่งที่ใช้
ญ แปลว่าท่าน
ประดิษฐานผ้าพระกฐินแล้วนะครับยังมีเรือพระที่นั่งสำคัญ
ขอให้มีความสุ ข อะไรลูก
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนิน
ไม่เห็นลูกไม่เห็น
นอกจากนี้ยังเป็นงานศิลปกรรมที่รัฐบาลไทยได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ
โอ้ ยธงบังธงบัง
จึงได้มีการทำนุบำรุงรักษาเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นอย่างดี จนสามารถนำมารับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชพิธีต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นการสืบต่อความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในการต่อเรือให้เป็นเรือการค้าขาย
ใกล้แล้วมาแล้ว ขบวนเริ่มใกล้แล้ว
ด้วยความสำคัญของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จึงทำ
เก้าศูนย์สี่หน่วยงานทหารหน่วยงานตำรวจและประชาชนจิตอาสาที่มาร่วมงานนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
จะส่งผู้ที่ทุกท่านนะครับ
ถ่ายแล้ว
หลังจากเสร็จพระราชพิธีแล้วจนท่าน ออกจากพื้นที่ของเราจนคนสุดท้ายนะครับจะดูแลพื้นที่จนขึ้นรถนะครับได้รับค้วามปลอดภัย
โอ ตื่นเต้น
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลา เข้าพื้นที่ขอความร่วมมือนะครับขอพี่ๆทุกคนนะครับให้ความร่วมมือนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ขออนุญาตนะครับ
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ท่าน
ข้าพระพุทธเจ้า
เข้า
พลเรือโทสมบัติชูถนอม
อยู่ไม่ได้ครับที่เห็นนะครับท่านเจ้าหน้าที่
ผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
นะครับ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล
ปีนต้นไม้หรืออะไรนะครับท่านที่สื่อสารที่อาจารย์นะครับ
บัญชีพลประจำเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ดังนี้ นายทหารแปด
ทางเจ้าหน้าที่เราขณะนี้นะครับ
พันจ่าสาม ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
ที่เป็นความ ก็ขอ
ข้าพระพุทธเจ้าว่าที่นาวาเอกคมสันศรีหลง
ให้พื้นที่นะครับ ที่จะดูแล
นายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ขอพระราชทานกราบบังคมทูลบัดนี้
พระนั่ง ยังสุพรรณหงส์ยัง
อย่าง
ลำที่ยี่สิบห้า
ไม่ได้นับ
<laughs>
อิฐ ทอง ลายหิน ทาน องค์พระราชานอานาน ผ่าน หมื่น ล้านผ่านบารมี สา จิต อาสา ตกรุม ตี ตง ช่วย ต้านทานโรค ภัย พระ เอ๋ย พระ ผ่าน เผา ที่ โศก เศร้า คอยสดใส
หรือยัง
ลำนี้เป็นดนตรีนะ เป็นดนตรีท่านไหมเด็ดยา
ทรง ธรรม
พูดดีลูก ไหนอ่ะยังไม่เห็นเลยในหลวงเลยไหน อยู่ข้างหน้าเหรอข้างหลังเหรอ ไหนอ่ะ
ข้างหลังยังไง
ยังมาไม่ถึงอ๋อทรงพระเจริญ ตะโกนไปเลยลูก <laughs> เอาลำนี้เหรอนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงต้นไม้ลูกทรงพระเจริญ
พิภพ สุข ส
มาแล้วแล้วโอ้ยตกปักตกปัก
งบ งามสา
ทรงพระเจริญ
ไหนอ่ะ
นี่ไงเรือ ทรงพระเจริญ
ปา
ถูกพูดไปดิลูก
น เพชร เกต
ทรงพระเจริญ
บอง นภา ประ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วแล้วมาแล้วทรงพระเจริญ
ดับ ประดับ
ไหน
นี่ไงเรือมาแล้ว
เรืออันไหน
นี่แหละลำนี้แหละเออลำนี้แหละ
อันนู้นเหรอ
ทรงพระเจริญ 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 เอาแล้วพูดเลยพี่พูดแล้วพูด ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรง ศีล
ทรงพระเจริญ
ทรง
ทรงพระเจริญ
จึงทรง
พอแล้ว
จึง ทรง ใจ
ทรงพระเจริ ญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
บุญ จึง เบ่ง บาย บน บาน บน พาน
ทรงพระเจริญ
ธรรม
ทรงพระเจริญ
กล้าได้ไง
ไม่มีใครเห็นหน้า ทรงพระเจริญ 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 อ่ะสวดหนึ่งรอบนะ นะโมพุทธายะ เอาสาธุค่ะจงพระเจริญ องค์พี ทรงพระเจริญ อันนี้เรือพระนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้าเคยประทับนะ สาธุค่ะ ท่านมาสวดมนต์กับหนูได้ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดเลยนะคะ สาธุค่ะ รักในหลวงรอเก้ามากมาก สาธุค่ะ สวดมนต์กันนะคะ อีกรอบอีกรอบ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีนพราสิสหส
ก พระ องค์
ธัมโม
เป็น ของ
ยะถาพุทโมนา
ไทย
บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สีวาลีจมหาเทรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิชาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูชามิสาธุนะคะ สาธุค่ะ แล้วเราก็จะไป bonus track กัน ไปไหนนะ ไปกินอะไรนะลูก กินไอศกรีม เย้ สนุกมากเลย เดินกลับไปที่จอดรถนะ วันนี้ที่จอดรถโล่งๆ ได้จอดด้วยที่ตึกกรุงเทพ โล่งเลย วันนี้ทำไมถนนโล่งขนาดนี้ ประชาชนล้อมใจกันไม่ออกมาข้างนอกหรือเปล่า หรือว่าไปอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยากันหมดแล้ว สาธุนะคะ ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปถึงที่วัดอรุณแล้ว เราก็ตามตลอดทางจนจบพิธี สวยเลย ลมลมแรงสบายดีวันนี้นะ เดี๋ยวหันไปดูซิว่า บนแม่น้ำเจ้าพระยา ยังมีเรืออยู่ไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นแต่คนเสื้อเหลืองนะสาธุค่ะอู้อู้อู้เห็นอะไรไหม ไม่เห็นไม่เห็น เห็นแต่สะพาน ไม่เห็น อู้ถนนตรงนู้นฝนตก อ๋อสวยเลยธรรมชาตินะ อย่าเพิ่งมาถึงวัดอรุณนะ โอ้คนเสื้อเหลืองเต็มเลยสาธุค่ะ อ้าวมีเมนดาโนเลียนด้วย อ้าวยินดีด้วยนะแก
ยังยังยังไม่ถึงเวลายินดี
แล้วเกถามว่า จะเอากี่กล่องดีนะ เอาทีละอันนี้มีนี่ด้วย
แม่ เอาสองอันเลยดิ
ต้องแกะก่อนนะบอกนะเกถึงจะรู้ว่าจะเอาอีกกล่องไหมนะ
แกะ เลย แกะเลยเหรอ
ฮะแล้วแต่
จะได้กินข้าวแล้วแกะแล้วกัน ไม่แกะ ขอให้ได้ตัวนี้
เย้ขอให้ได้
แกะเลย
ขอให้ได
แม่ไม่แกะนะ
้ เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ดูแทบไม่ออกเลยขอหน้ากล่องแล้วกันนะ มีทั้งไทโคโค่แล้วก็มีทั้งลาบูบูนะ เพื่อนของเพื่อนไม่เอา อ้าวแกแล้วนะเออพี่วานแกจะรีบไปไหนลูกยังเดินอยู่เลย แม่ต้องคลำเหรอ เดี๋ยวขอดูดิ ไม่มีอะไรเลยมันจะแผ่นกระดาน <laughs> แค่บอกว่ามีบูกับมีไทโคโค่ไหม
อันนี้ บู
เย้มีบูมีไทโคโค่ไหม
ไม่มี
ว้า อะไร อ๋ออ๋อรอก่อนรอก่อน
แม่แม่อยากได้อันไหนที่เป็น
ไทโคโค่
อันไหนที่เป็นบูแม่อยากได้ไหน
ฮะช้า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  นี่ตัวนี้
ไม่ใช่
จริงเหรอเอาตัวนี้กัน
ถูก
จริงเหรอเย้ อะไรก็ไม่รู้ขอการ์ดหน่อย บู้นอนเหรอถือคอนแล้วก็นอนนะมีจิ้งจอกเหรอ
นี่ไงบู แม่นี่บู
โอ้เดี๋ยวไปดูกันศูนย์สามคืออะไร โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เอารอบสองหยุดพี่หยุดพี่เอาแกะเลยแกะเลยแกะเลยเราไปนั่งตรงนู้นนั่งตรงปราสาท
แกะ
ท่าน ท่านแดกท่าน <laughs> ท่านแดก ท่านแดกแหละแดกคูล่านะ ท่านเขาแดกคูล่า เมื่อกี้ได้ซ้ำแล้วนะ
ตอบเลย
แกะเลยแกะเลยเวอร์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  อ่ะนักเกตคลำนักเกตคลำ
มากเลยเดือนนี้
นักเกตคลำไม่เป็นไรเป็นช่วงชีวิตเป็นช่วงชีวิต ให้นักเกตคลำอ่ะคลำ
อะไรอะไร
คลำคลำดึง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 
ทำไมทำหน้าทำไมผมมันกันอย่างนั้นน่ะ
ผมเป็นยังไงวะ
ใช่หน้ากากเนี่ยแหละ
ดึง ฮะ
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ซ้ำไหมซ้ำไหมถามลูกก่อนไม่ซ้ำโอ้ยถูกต้องนี่จะเกตอยากได้
ได้โยดา
อ้าวมันมีหูไหมล่ะ เย่ถูกต้องนี่นะเกตได้ กล่องสุดท้ายของโต้โต้ฝั่งซ้ายเย่ ฝั่งสามนี้คอมพลีทแล้วนะ สามตัวนี้ได้หมดแล้วเย่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเย่ ทำไมไม่เอาโยดานะตัวหลักของเขา
ไม่อยากได้โยดา
นะเกต
ตัวนี้มัน ในในหนังอ่ะก็คือเขามีคุณค่าในชีวิต
โอ้โห ต้องมีปรัชญาในการซื้อ